สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเจ้าตัว Bored Ape Yacht Club นะครับว่ามันมีความน่าสนใจยังไงนะครับจากในคลิปก่อนๆที่ผมได้พูดถึงเจ้าตัว ApeCoin นะครับที่เพิ่งออกมานะครับก็เป็นเหรียญที่แจกให้กับสมาชิก Bored Ape Yacht Club นะครับเดี๋ยววันนี้จะมาดูที่มาความเป็นไปนะครับว่าเออเจ้าตัวเหรียญนี้มันมีที่มามายังไงนะครับแล้วเจ้า Bored Ape Yacht Club เนี่ยก็เรียกย่อว่า บี ซี นะครับก็จะเป็นคอลเลกชัน เอ็น เอฟ ที นะที่มีความนิยมสูงมากนะครับแล้วก็มีมูลค่ารวมมากที่สุดคอลเลกชันหนึ่งในปัจจุบันเลยนะโดยเจ้าตัว Bored Ape เนี่ยก็ได้ถูกสร้างโดย Yuga Labs นะครับซึ่งได้เปิดตัวไปเมื่อเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานี้นะ โดยเจ้าตัว Bored Ape เนี่ยมันหลายคนอาจจะมองว่าเอ้ยมันก็เป็นแค่ภาพ JPEG ธรรมดาธรรมดาใช่ไหมครับไม่ได้มีอะไรพิเศษนะแต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันถูกสร้างโดยการใช้คอมพิวเตอร์สุ่มนะครับโดยการเอาส่วนประกอบต่างๆเนี่ยมารวมๆกันนะแล้วก็สุ่มออกมาได้ถึง หมื่น แบบนะครับก็เป็น หมื่น แบบที่ไม่มีความเหมือนกันเลยนะครับ โดยความพิเศษของเจ้าตัว Bored Ape Yacht นะครับโดยเจ้าของตัว Bored Ape เนี่ยก็ไม่ได้มีแค่ภาพลิงอย่างเดียวนะครับแต่ว่าเขาจะมาพร้อมกับสิทธิพิเศษอย่างอื่นนะโดยที่ผู้สร้าง Bored Ape เนี่ยพยายามจะจัดสร้างให้กับ community ของเขานะครับในการเพิ่มลูกเล่นในการกลายพันธุ์นะครับโดย Bored Ape เนี่ยแต่ละตัวสามารถที่จะทำการพัฒนาร่างนะครับหรือว่าเปลี่ยนร่างได้นะก็โดยเจ้าตัวจะต้องมีเจ้าตัว Bored Ape ก่อนใช่ไหมแล้วก็จะต้องมี Mutant Serum นะครับซึ่งก็จะเป็น เอ็น เอฟ ที อีกชิ้นหนึ่งที่ ใช้ในการอัพระดับนะครับก็จะมีทั้ง เอ็ม วัน เอ็ม ทู เอ็ม ทรี นะครับยิ่งเป็นเซรั่มที่มีหมายเลขเยอะนะครับก็จะสามารถกลายพันธุ์เจ้าลิงไปได้มากนะครับโดยลิงตัวที่ได้พัฒนาไปเนี่ยก็จะกลายเป็น Mutant Ape Yacht Club นะครับก็สามารถใช้ฟีเจอร์กลายพันธุ์ Bored Ape นี้ได้ที่เว็บไซต์ที่ ขึ้นไว้นะครับเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ใน description แล้วกันนะครับแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจก็คือในเรื่องการจัดกิจกรรมพบปะหรือว่าปาร์ตี้แบบ Exclusive ต่างๆนะครับของเจ้าตัว Bored Ape นี้เนี่ยก็ทำให้มีเซเลบคนดังเนี่ยเข้าไปซื้อนะครับแล้วก็พอมันเป็น community ที่มีเซเลบคนดังเข้ามาอยู่เนี่ยเจ้าตัวมูลค่าของ Bored Ape เนี่ยมันก็เลยเพิ่มมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับโอเคเรามาดูกันว่ามีดาราคนไหนบ้างนะครับที่ได้ซื้อเจ้าตัว เอ็น เอฟ ที นี้ไปนะในช่วงแรกๆเนี่ยก็ได้เปิดตัวไปที่ราคาอยู่ประมาณที่ ศูนย์จุดศูนย์แปด Ethereum นะหรือก็ประมาณ หกพันสามร้อย บาทนะครับ ตามราคา Ethereum ในตอนนั้นนะแต่ว่าตอนนี้ก็แพงขึ้นแล้วใช่ไหมครับแล้วก็จะมี การเสนอขายราคาต่ำสุดอยู่ที่ สิบ ล้านนะครับเจ้าตัว Bored Ape แต่ละตัวเนี่ยก็ถือว่าแพงนะครับ ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามูลค่าของเจ้าตัว เอ็น เอฟ ที ตัวนี้เนี่ยมันพุ่งขึ้นไปแบบมากๆเลยนะเพราะว่ามันทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะใกล้ชิดเซเลบคนดังระดับโลกได้นะครับก็มาดูว่าเซเลบแต่ละคนมีใครบ้างครับอย่างคนแรกก็จะเป็นจัสตินบีเบอร์นะครับอันนี้ก็ เป็นเจ้าของ Bored Ape หมายเลข สามพันหนึ่ง นะครับ ด้วยมูลค่าอยู่ที่ ห้าร้อย Ethereum นะครับ หรือว่า สี่สิบห้า ล้านบาทนะครับ แล้วก็จะมี Steve Aoki นะครับ อันนี้ก็เป็น ดีเจระดับโลกเลยครับ ก็ได้ครอบครอง Bored Ape ไปตั้ง แปด ตัวนะ ก็จะมีตัวล่าสุดเนี่ยก็จะเป็น Bored Ape เก้า เก้าพันสามร้อยเก้า นะครับ อันนี้ก็ ซื้อไป แปด ตัวเนี่ยเขาก็ถือรวมๆไปอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด ล้านนะครับ แล้วก็จะมี Paris Hilton นะครับ อันนี้ก็สะสมไป เยอะเหมือนกันนะครับ โดยใช้เงินเนี่ยในการซื้อเจ้าตัว Bored Ape หมายเลข หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสี่ ในราคา หนึ่งร้อยสิบเก้า Ethereum หรือประมาณ สิบ ล้านบาทนะครับ ก็เป็นทำให้เป็นกระแสในระดับหนึ่งนะ แล้วก็จะมี Eminem นะครับ อันนี้ก็เป็นแรปเปอร์นะครับ ก็อันนี้ได้ซื้อไปในราคา หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดสี่ห้า Ethereum นะครับ หรือว่าประมาณ สิบเอ็ด ล้านบาทนะครับ โดยเจ้าตัวที่เขาซื้อไปเนี่ย มันก็จะเป็น Bored Ape เนี่ยที่มีการแต่งตัวคล้ายๆกับ Eminem นะ ที่ Eminem ชอบใส่แต่งตัวในนี้บ่อยนะครับ แล้วก็จะมี Snoop Dogg นะครับ อันนี้ก็เป็นแรปเปอร์ระดับตำนานเหมือนกันนะ ก็ได้สะสม เจ้าตัว เบ เจ็ดเจ็ดสองสาม ไปนะครับ แล้วก็ สามารถที่ แล้วเขาก็เอาไปทำกลายพันธุ์ เอ็ม หนึ่ง แล้วก็ เอ็ม สอง นะครับ รวมถึง เอ็น เอฟ ที น้องหมาอย่าง Bored Ape Kennel Club นะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้เปิดเผยว่าซื้อมาที่ราคาเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าน่าจะสูงพอตัวนะครับ ก็สรุปๆแล้วเนี่ยก็จะมี เซเลบเนี่ยเข้ามาซื้อค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยได้ครอบครองเจ้าตัว Bored Ape Yacht Club เนี่ยก็จะได้ใกล้ชิดกับ community ระดับนี้แน่นอนนะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าตัว เอ็น เอฟ ที นี้เนี่ยผมมองว่าจุดแข็งมันหนักๆเลยนะ <laughs> ก็น่าจะเป็นในเรื่องของ community ที่แบบแข็งมากครับทำให้แบรนด์เขาแบบแข็งแบบสุดๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม